ส่วนใหญ่ step เนี้ยผมก็จะใช้เฉพาะช่วงที่ว่าทำต้นอ่อนๆนั่นแหละคือเราใช้เพราะอะไรเราใช้เพราะว่าต้นไม้เราอ่ะมันราคาสูงนะครับเพื่อนๆ สองพัน นะครับบางท่าน อาจจะเอาไปใช้จ่าย ใช้จ่ายค่าชุดนักเรียนลูกได้นะครับบางท่านอาจจะไปจ่ายค่าไฟได้บางท่านอาจจะไปจ่ายค่าน้ำได้บางท่านอาจจะไปจ่ายค่าแอร์ได้บางท่านอาจจะไปช่วยค่ารถได้นะครับหรือบางท่านอาจจะไปช่วยในการจ่ายค่าบ้านนะครับได้ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวน Wasanadee นะครับเพื่อนๆก็ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพามาเปลี่ยนกระถางนะครับเจ้าบอนหูช้างด่างเหลืองที่ เพาะไข่ นะครับนะก็จะประมาณนี้เนาะ ตอนนี้นะครับก็อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะครับเป็น เขาเรียกอะไรหูช้างเพาะจากไข่มานะแล้วก็จำนวนที่ได้ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใบเรียบร้อยนะครับถ้าใครที่เคยคุยกับผมนะครับแล้วก็ เคยเข้ามาสอบถามกันเนี่ย พี่ ผมควรเปลี่ยน กี่ใบดีครับกี่ใบดีครับสองใบสามใบดีครับบางคนก็ คุยคุยกันผมก็จะแนะนำขั้นต่ำก็คือถ้าเป็นเพาะไข่เนี่ยขั้นต่ำก็คืออย่างน้อยขอให้มีห้าใบ นะครับแต่ว่าเวลาเราฟังดูจำนวนใบใช่ไหมมันจะเหมือนกับว่าเฮ้ย มันมันเยอะความรู้สึกคือมันเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้าเป็นพวกเขาเรียกว่าข้อตานะครับหรือว่าแยกหน่อนะครับแยกหน่อนี่อาจจะเป็นสามใบก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าจำนวนต้นเขาจะมีความใหญ่อยู่แล้วจำนวนรากเขาจะเยอะกว่าอยู่แล้ว จำนวนรากเขาจะเยอะกว่าอยู่แล้วนะฉะนั้นความแข็งแรงของต้นมันจะสูงกว่า ในกรณีของการเพาะไข่นะครับไม่ว่าจะเป็นบอนอะไรก็แล้วแต่นะครับในตระกูลบอนนะก็ คือจะบอกว่ารากเขาจำนวนน้อยกว่านะความแข็งแรงน้อยกว่า พวกข้อตาหรือว่า พวก แยกหน่อฉะนั้นเราควรรอห้าใบอย่างผมเนี่ยได้ห้าใบและต้นก็ยังได้เท่านี้อยู่ความใหญ่โตของต้นนะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับ ขนาดของไข่เป็นหลักด้วยแต่มันก็จะ ทิ้งกันไม่เท่าไหร่หรอกครับความใหญ่เนี่ยนะมันก็จะทิ้งกันไม่เท่าไหร่แต่มันก็จะมีพวกใบจิ๋วๆอะไรอันนี้คือเป็นใบระดับกลางไข่ระดับกลางนะสำหรับต้นนี้อ่ะพูดไปเยอะแล้วมาเดี๋ยวมาดูวัสดุปลูกกันนะครับเหตุผลที่ทำไมต้องห้าใบก็บอกไปแล้วเนาะความแข็งแรงเป็นหลักนะครับ ผมจะใช้อ่ะอันนี้เป็นดินใบก้ามปูที่ผสมเหลือนะครับหลังจากที่ผสมปลูกไปของเก่าไม่ว่าจะเป็นพวกเอาเพาะเสน่ห์จันทร์ประกายดาวอะไรไปเราก็มาย้ายพวกจันเงินไปแล้วใช่ไหมฮะมันก็จะเหลืออยู่หน่อยนึงผมก็จะเอาใบก้ามปูนะครับมาผสมซึ่ง ในส่วนของไอ้ตัวเนี้ยผมก็จะตีเป็นแบบดินใบก้ามปูเลยเพราะว่าจะเอาเอาดินใบก้ามปูมาผสมหน่อย นะฮะ ของเก่านะครับมันก็จะมีแบบพวกพริกมอสอะไรอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจละทีแรกเอามานี้เลยตีเป็นดินใบก้ามปูหนึ่งส่วนแล้วก็พริกมอสนะครับ เห็นไหม พริกมอสหนึ่งส่วนนะครับอาจจะทับกันนิดนึงแล้วก็ เพอร์ไลท์กับหินภูเขาไฟรวมกันนะครับก็คือ เป็นหนึ่งส่วนนะแล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสหยิบมือหนึ่ง นะครับ ปุ๋ย พวก นะครับปุ๋ยพวก ปุ๋ยคอกเออโอ้นึกไม่ออก พวกปุ๋ยคอกอะไรนะตอนนี้ผมจะยังไม่ใส่นะเพื่อนๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะบอกว่าไอ้ปุ๋ยคอกเนี่ย นะฮะ มัน มันดี นะมันดีแล้วส่วนตัวผมก็คิดว่า มันก็ดีเกินสำหรับไม้ด่างซึ่งมันใส่เยอะไม่ได้เพราะใส่เยอะเข้าไปทีไรเนี่ยมันชอบเขียว นะครับ เช่นกรณีเบอร์บันมาร์กนะครับเขียวเก่ง เหลือเกินนะครับพวกใบเขียวเก่งเหลือเกินแล้วก็ช้างนี่แหละครับ นะ แล้วก็พวกตระกูลช้างตระกูลบอนกระดาษทั้งหลายนี่แหละนะใครจะใส่เยอะใส่น้อยอะไรก็ลองดูนะจากเท่าที่ผมสัมผัสปลูกที่นี่แล้วก็คุยกับแม่นะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับในการปลูก นะฮะเพราะว่าทางแม่ผมก็จะมีปุ๋ยขี้หมูเยอะไงเพราะว่าปุ๋ยขี้หมูเนี่ยมันจะมีไนโตรเจนสูงมันก็จะไม่หนีกับพวกปุ๋ยพวกมูลวัวเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้น การ การผสมปลูกไปเนี่ย นะครับเราก็จะรู้เลยว่าต้นที่เราปลูกแต่ละต้นออกมาเนี่ย ถ้าอะไรที่เป็นแนวด่างๆเนี่ยใส่ปุ๋ย ที่เป็น ปุ๋ยมูลวัวไปเยอะๆนะครับ จะบอกว่า เขามีสิทธิ์กลายกลับมาเขียวได้ นะฮะก็จะใช้เป็น ออสโมโคสแทนแล้วกัน นะก็จะประมาณนี้ นะครับทีนี้ มาดูกระถางนะกระถางผมจะมีสองแบบตอนแรกจะกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะที่เคย ใช้ประจำเนาะ สำหรับแยกแต่ดูแล้วว่าคือพอหลังจากเนี้ยช้างเขาจะเริ่มโตเร็วแล้วเพราะว่าครบห้าใบใบหก เจ็ด แปดมาเขาจะเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วก็จะค่อนข้างโตเร็วแบบพุ่งพรวดนะครับผมก็จะใช้เป็น อ่าคือหกนิ้วไม่มีหมดใจอยากได้หกนิ้วแต่มันหมดซะแล้วก็มีแปดไปเลยซึ่งมันก็จะใหญ่มากเกินไปผมก็เลยไปเจอไอ้ตัว ห้านิ้ว ห้าจุดห้า นิ้วครึ่งเนี่ยห้านิ้วครึ่งทรงสูงซึ่งน่าจะได้มาตอน กระถางราคาไม่แพงและคงเป็นไซส์นี้เนาะอันนี้มันก็เป็นทรงเตี้ยนะที่หาซื้อได้ในณปัจจุบันก็เลยใช้เป็น ห้าจุดห้า ทรงสูงแทนนะครับ มาเราก็ใส่ ไว้เลย นะครับ นี้เราก็เอาน้องนะครับ บีบบีบนิดนึง รากเริ่มมาแล้วครับ เดี๋ยวไอ้ หินภูเขาไฟเนี่ยพักหลังๆมาเนี่ยผมไม่แน่ใจนะไม่รู้ว่ายังไงนะเดี๋ยวนี้เวลาไปซื้อหินภูเขาไฟอ่ะเหมือนมันไม่ใช่หินภูเขาไฟเลยอ่ะ หรือว่ามันมีเกรดแบ่งหินภูเขาไฟไม่รู้ เดี๋ยวนี้คือ ที่ดูแบบเป็นหินหินอะไรเงี้ยเพื่อนๆลองดูอ่ะไม่เจอแล้วเนาะลืมไป เดี๋ยวนี้มันเหมือนแบบมองเหมือนไม่เหมือนหินอ่ะ ไม่รู้ยังไง อันนี้ก็จะมีเศษผสมใบก้ามปูหน่อยเนาะแล้วก็ รากสวยอยู่ นะครับ ดูจากอันนี้แล้วก็น่าจะต้องใส่ดินเข้าไปอีก อึ๊บโอ้ย โบบะอีกแล้วโบบะอีกแล้วโอ้ยว่าจะไม่ให้แตกก็แตกจนได้ แต่เดี๋ยวก็ลากลากขาดกันพอดีไก่เอ้ย มันต้องแบบว่า ไม่อยากจะโบ๊ะมันก็ต้องโบ๊ะบะมันต้องเป็นอะไร โอเค แจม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  มองหาที่รดน้ำอีกแล้วผมอะ มา นี่เราเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ น้ำเราก็ผสมไปแล้วเหมือนเดิมสเต็ปเดิมๆถ้าใครดูคลิปผม คิดว่าก็ ก็น่าจะเบื่อแหละดูแล้วอะ ก็น่าจะเบื่อ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเริ่มเหมือนเดิมๆแล้วไงวิธีการผสมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าเดิมๆเนาะ มาอันนี้ขออนุญาต <laughs> มาตรงนี้ ไม่อยากให้ พวกน้ำยาอะไรมันเสียของนะน้ำที่ใช้รดก็จะบอกว่า นะครับ ผสมน้ำยากันลา น้ำยาเร่งรากนะครับ แล้วก็น้ำส้มควันไม้นะครับเหมือนเดิม ทุกคลิปนะครับที่ เพื่อนๆเคยดูนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับทำไมได้เหตุผลว่าเพื่อนถามว่าทำไมต้องผสมน้ำเปล่าธรรมดาได้ไหมน้ำเปล่าธรรมดาก็ได้ครับ เพื่อนๆพี่น้อง แต่ผมก็คือ ถ้าสมมุติเราย้ายเราเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับจากที่เราใช้ผสมตอนแรกใช่ไหม อย่างน้อยมันก็ช่วยพวกกันพวกอย่างนี้แหละเราใส่น้ำยากันเชื้อรามันก็ช่วยกันรานะครับแล้วก็ ถ้า เราใส่พวก น้ำยาเร่งรากนะครับมันก็จะไปช่วยให้ต้นเนี่ยเขากระตุ้นนะครับกระตุ้นตัวรากใหม่นะครับให้มันเกิดขึ้นมาได้เร็วขึ้นเพื่อที่รากเขาจะได้มาช่วยหาอาหารแล้วก็เต็มกระถาง นะส่วนหนึ่งส่วนใหญ่สเต็ปเนี้ยผมก็จะใช้เฉพาะช่วงที่ว่าทำต้นอ่อนๆนั่นแหละนะฮะ คือเราใช้เพราะอะไรเราใช้เพราะว่าต้นไม้เราอ่ะมันราคาสูงนะครับเพื่อนๆพอต้นไม้ราคาสูงเนี่ยเราจะ save นะครับเขาเรียกว่าเราจะ save ในส่วนที่ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นที่สามารถทำให้ต้นไม้เราตายนะถ้าคำนึงถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะบอกว่า อย่างต้นเนี้ยเนี่ย อ่ะอย่างเงี้ยผมขายได้อย่างน้อยก็ห้าใบแล้วใช่ไหมหรือเงี้ยอย่างน้อยก็สองถึงสามพันอ่ะสองถึงสามพันอย่างเงี้ยครับถ้ามันตายขึ้นมาครับ สองพัน นะครับบางท่าน อาจจะเอาไปใช้จ่าย ใช้จ่ายค่าชุดนักเรียนลูกได้นะครับบางท่านอาจจะไปจ่ายค่าไฟได้บางท่านอาจจะไปจ่ายค่าน้ำได้บางท่านอาจจะไปจ่ายค่าแอร์ได้บางท่านอาจจะไปช่วยค่ารถได้นะครับหรือบางท่านอาจจะไปช่วยในการจ่ายค่าบ้านนะครับได้ คือผมมองแบบนี้ไงว่าคือเราเลี้ยงมาตั้งแต่เพาะไข่เล็กๆน้อยๆแล้วเนี่ยถ้าเราเนี่ย เขาเรียกว่าเราซื้อพวก ยาตัวนี้นะครับมาช่วยป้องกันการจะเกิดปัญหาพวกโรคเน่าโคนเน่าแล้วก็โรคต่างๆนานาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่จะทำให้ต้นไม้เราตายเนี่ยเราป้องกันตรงนี้ เราป้องกันตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ขวดนึงนะครับมันใช้ได้แบบใช้ได้เยอะนะเอามาผสมกับน้ำเนี่ยคือใช้ได้เป็นร้อยๆต้นก็ไปหารเฉลี่ยเอาในแต่ละอย่างขวดหนึ่งร้อยสองร้อยกว่าบาทก็เฉลี่ยมันใช้ได้ค่อนข้างนาน เพราะฉะนั้น อะไรที่มันทำให้ต้นไม้เรา โตเร็วลดปัญหานะครับ ในการที่จะเสี่ยงให้ต้นไม้ตายเราก็ใช้เถอะนะครับ ดีกว่าเรามานั่งแก้ปัญหาครับ ถ้ามันเป็นสมมติมันโรคเน่าขึ้นมา โรคเน่าคนเน่าขึ้นมาครับ อย่างผมเคยเจอมาตอนซื้อมาครั้งแรกเลยก่อนที่หูช้างจะดังเนี่ยก็คือ ซื้อมาปุ๊บรับวันแรกปุ๊บดูปุ๊บรู้เลยไอ้เนี่ยคือ ต้นมันมีปัญหารากเน่าแน่นอน นะครับ ผมก็เลยรื้อเลยแล้วมันก็เน่าจริงๆนะครับ แล้วผมก็ต้องไปอนุบาลเขาอีกสองเดือนครึ่ง นั่นคือเวลาที่เสียไปครับ ถ้าเอาเวลาสองเดือนครึ่งตรงนั้นปล่อยให้ต้นมันโตนะครับ ผมไอ้นี่ละนะฮะเอาง่ายๆว่าผมทันขาย ไซส์เนี้ยระดับเนี้ยห้าห้าหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นอะช่วงที่มันพีคขึ้นสุดประมาณสักห้าเดือนหกเดือนก่อนที่แล้วอะนะผมต้องเสียเวลาสองเดือนครึ่งเพื่อที่สองเดือนครึ่งเนี่ยต้องบอกว่า เพื่อให้มันฟื้นนะครับ ไม่ใช่โตนะครับเพื่อนๆเพื่อให้มันฟื้น แล้วกว่าจะฟื้นกว่าจะตั้งตัวได้ใช้เวลาอีกสองเดือน กว่าจะเริ่มโตใช้เวลาอีกหนึ่งเดือน เบ็ดเสร็จรวมกันเกือบครึ่งปี นั่นแหละคือไม่อยากจะสูญเสียเวลาตรงนี้ไป นะครับ อ่ะในส่วนของคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ฉากก็ขอปิดแต่เพียงเท่านี้นะครับ กับต้นไม้ที่ทำทำอยู่นะณวันนี้ นะครับ <coughs> ก็ให้มันอยู่ตรงนี้ไปนะครับ คลิปนะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจมานั่งนะฮะ ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆแล้วก็แชร์ปัญหาแชร์ความรู้กันนะฮะจะได้นำไปปลูกต้นไม้ให้มีความสวยงามนะครับ ลดโลกร้อนกันด้วยนะครับเพื่อนๆนะส่วนผมไก่บ้านสวน Wasanadee ก็ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
มีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับ ก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อย แต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อย ก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนั้นท่าน แล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับ รบกวนนะครับ แอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆน่ะทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไร แล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ